ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ สิบสอง มิถุนายนเป็นวันชาติของรัสเซียนะครับเนื่องในโอกาสนี้ครับประชาชนทั่วประเทศก็เลยเดินทางออกมาร่วมกันชุมนุมต่อต้านรัฐบาลปรากฏว่ามีผู้ถูกจับกุมไปมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเนื่องจากชุมนุมในสถานที่ที่รัฐไม่ได้กำหนดให้นะครับขณะที่ผู้นำการชุมนุมครั้งนี้ซึ่งก็คือผู้นำฝ่ายค้านนายอเล็กเซย์ นาวาลนีถูกศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลาหนึ่งเดือนครับ กรุงมอสโกเป็นหนึ่งในหลายพื้นที่ที่เกิดการปะทะกันระหว่างผู้ชุมนุมและตำรวจปราบจลาจลที่มีกระบองเป็นอาวุธขณะผู้สนับสนุนพรรคฝ่ายค้านเดินขบวนต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเมื่อวานนี้เนื่องในวันชาติครับ โดยการชุมนุมครั้งนี้นำขบวนโดยนายอเล็กเซย์ นาวาลนีหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านที่รณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันและกล้าวิจารณ์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินโดยมีผู้ชุมนุมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนถูกจับกุมทั่วประเทศในจำนวนนี้ครับ แปดร้อยยี่สิบสาม คนถูกจับกุมในกรุงมอสโกขณะที่สหรัฐรัฐสภายุโรปและกลุ่ม Amnesty International ต่างก็ออกมาประณามการใช้ความรุนแรงในการจับกุมผู้ชุมนุมและเรียกร้องให้ปล่อยตัวโดยเร็วที่สุดครับ ส่วนนายนาวาลนีวัย สี่สิบเอ็ด ปีนั้นถูกจับกุมด้านนอกบ้านพักขณะจะไปร่วมชุมนุมและถูกนำตัวขึ้นศาลในช่วงค่ำวันเดียวกันโดยผู้พิพากษามีคำตัดสินให้ลงโทษจำคุก สามสิบ วันฐานจัดการชุมนุมโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ การชุมนุมครั้งนี้เป็นการรวมตัวภายใต้การนำของนาวาลนีครั้งใหญ่ครั้งที่สองนับตั้งแต่เดือนมีนาคมครับโดยเขานั้นเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในเดือนมีนาคมปีหน้าและการชุมนุมนี้เป็นเหมือนการทดสอบพลังสนับสนุนและคะแนนนิยมของเขาซึ่งผู้ประท้วงบางคนครับก็ตะโกนถ้อยคำต่อต้านประธานาธิบดีปูตินโดยเรียกเขาว่าหัวขโมยและต้องการให้เขาพ้นจากตำแหน่งขณะที่ผู้ประท้วงอีกคนก็แสดงความไม่พอใจที่ปูตินอยู่ในอำนาจมานาน สิบเจ็ด ปีโดยไม่มีแผนจะก้าวลงจากตำแหน่งและรวบอำนาจไว้ที่ตัวเองทั้งหมดครับ